สวัสดีครับ วันนี้หนูมีแม่มาเป็นเพื่อนร่วมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่นกนะคะ เป็นแม่น้องณเดชน์ค่ะ วันนี้น้องณเดชน์มีอะไรมานำเสนอให้ลูกค้าได้เลือกชิมบ้างครับ
หมูยอครับ กับหมูแดดเดียวครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ แล้วก็ปลาร้าสับกระปุกครับ
แล้วหมูยอแท่งอย่างนี้หนูขายยังไงครับลูก
หมูยอแท่งใหญ่ 35 บาทครับ แท่ง แท่งสามแท่ง 100 ครับ
ครับ แล้วมีอะไรอีกครับลูก
แท่งแท่งเล็ก 18 บาทครับสามแท่ง 50 บาทครับ
ครับ แล้วหมูยอนี่กี่เอ่อกี่แท่งส่งฟรีในพัทยาครับ
หกหกแท่งส่งฟรีในเขตพัทยาครับ
แล้วถ้านอกเขต ค่าส่งคิดยังไงครับลูก ยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
นอกเขตก็คืออย่างเขตเอ่อเขาไม้แก้ว ห้วยใหญ่ ไปอย่างเงี้ยคิดค่าส่งเพิ่ม 20 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วหมูแดดเดียวหนูขายยังไงครับลูก
หนึ่งร้อยบาทครับ
100 บาท ได้ 0.25 ขีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เนื้อแน่นเลยเนาะ ใช้เนื้อสันคอหมู ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วกับน้ำปลาร้าปรุงสุกรสเด็ดของคุณย่าล่ะครับ
สูตรเด็ด
เอาสูตรเด็ดเหรอ โอ้ยคุณแม่พูดผิดอีกแล้ว สูตรเด็ดของคุณย่าล่ะครับกระปุกเท่าไหร่ลูก เอ้ยขวดเท่าไหร่ลูก
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท สี่ร้อยมิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สูตรเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปตำส้มตำไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ เหมือนวันนั้นน้องณเดชน์สอนให้ยำหมูยอ มีคนติดใจเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเทเยอะเกิน
เยอะเกินใช่ไหมครับ แล้วอันเนี้ยกระปุกเท่าไหร่คะเนี่ยลูก
สามสิบห้าบาทครับ
แล้วซื้อสามกระปุกได้ราคาลดไหมครับ
ได้รถครับ
สามกระปุกราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาท อ๋อ แล้วน้องณเดชน์มีแล้วเอ่อสองสามวันที่ผ่านมาน้องณเดชน์ขายไปได้ถึงร้อยเจ็ดสิบแท่ง แสดงว่าของของน้องณเดชน์ของของกินของน้องณเดชน์มีคุณภาพจริงๆไหมครับ
จริงครับ
งั้นน้องณเดชน์ต้องขอบคุณลูกค้าไหมครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณลูกค้านะคะที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาสั่งหมูยอ และน้ำพริกของน้องณเดชน์นะคะ ใน 3 วันเราขายไป 170 แท่งแล้ว ยังไงขอให้ลูกค้าเมตตาแล้วก็อุดหนุนเราต่อเนื่องนะคะ หมูเนื้อหมูยอแสนอร่อยหมูยอนึ่ง และน้ำพริกปลาร้าสับ
จากอุดร
สูตรคุณย่า สูตรโบราณจริงๆนะคะ พร้อมด้วยน้ำปลาร้าสับน้ำปลาร้าปรุงสุก ก็สูตรสูตรเด็ดของคุณย่าจริงๆนะคะ
บุ
หมูแดดเดียว ก็เป็นสูตรของพี่สาวนะคะ ใช้สันคอหมูเนื้อหมูอย่างดี ยังไงลองลอง
สองร้อย สองร้อยห้าสิบกรัม
250 กรัมนะคะ ยังไงลองซื้อไปชิมกันดูนะคะ แล้วเรามีบริการส่งออกต่างจังหวัดด้วยนะคะค่าบริการส่ง 50 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าสินค้ามีปัญหา เราแม่ค้ามือใหม่ ส่งกลับไปให้ฟรี โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใด ๆ ขอบคุณค่ะ
แล้วขอบคุณครับ